สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการเช็คไดโอดบริดจ์บนบอร์ดด้วยมิเตอร์ดิจิตอล นะครับ มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยมันจะมีหลายตัว อาจารย์ก็จะใช้มิเตอร์ clamp meter ที่อยู่บนโต๊ะอาจารย์นี้ง่ายๆนะครับ คุณก็เลือก range นะครับ ของอาจารย์จะเลือก range ของคุณจะเป็นลูกบิด ก็เลือก range เป็น range ไดโอดเห็นไหมครับ ให้วัดเป็นย่านวัดไดโอดนะครับ การเช็คตัวนี้เราจะใช้เป็นย่านวัดไดโอด แต่ถ้าคุณใช้มิเตอร์เข็มคุณก็ใช้ range R คูณ10นะครับ แล้วก็ดูขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ส่วนมิเตอร์ดิจิตอลให้วัดเป็นย่านของไดโอดนะครับ แล้วก็จะวัดมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกัน โดยหลักสำคัญในการวัดไดโอดบริดจ์นี่นะครับไดโอดบริดจ์เนี่ย ถ้าเราจะวัด นะครับไดโอดบริดจ์เนี่ยเราจะวัด ให้เราจับเป็นขั้วบวกก่อน ขั้วบวกของไดโอดบริดจ์นะครับ มันจะไดโอดบริดจ์นะครับจะเป็นบวกนะครับ บวก ให้สังเกตตรงสันตรงนี้นะครับ มันจะมีไดโอดบริดจ์สันมันจะมีมุมตัดอยู่นะครับทุกตัวไอ้ขาที่ตรงกับสันนี่คือขั้วบวก นะครับ บวกฝั่งนี้ลบ ตรงกลางเป็น AC 2 ขานะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นการวัดเราก็จะวัดแบบทั้ง forward และ reverse แต่เราจะจับตัวหลักโดยจับที่ขั้วบวกไว้ก่อน นะครับ เริ่มต้นอาจารย์จะเอาถูกขั้วบวกกับบวกนะครับ บวกแล้วก็แตะ3ขาที่เหลือดูนะครับ มันจะต้องไม่ขึ้น นี่ต้องไม่ขึ้น3ขาเลยนะครับอ่ะโอเค ถ้าเรากลับมาจับเป็นลบ คือตรงขั้วของไดโอดเขาเนี่ย นะครับ มันจะมีการขึ้นค่าตัวเลขขึ้นมา นี่นะครับปึ๊บ ขาที่3ถ้าอย่างนี้ขึ้นข้างหนึ่งขึ้นข้างไม่ขึ้นไดโอดบริดจ์ตัวนี้ดี แต่ถ้าวัด common แล้วมันมีขึ้นทั้งสองข้างเจ๊งนะครับ หรือวัดแล้วไม่ขึ้นเลยก็เสีย วิธีการวัดง่ายๆนะครับ คลิปนี้นาทีกว่าๆหวังว่าเป็นประโยชน์ของทุกคนนะ ไปลองทำกันดูนะครับ วิธีการเช็คไดโอดบริดจ์แบบง่ายๆนะฮะ หลายคนงงเอ้ยจะเช็คมันยังไงวะ เช็คคาบอร์ดได้ไหมถอดออกมานอกบอร์ดได้ไหมไม่ถอดขี้เกียจถอดก็วัดนี้ก็ได้นะครับ ไปลองกันดู นะครับ เราจะมีคลิปสั้นๆดีๆอย่างนี้ลงให้เรื่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์ลูกเล่นเกมด้วยนะครับ วันนี้ ชั่วโมงดูครบ 3,000 แล้ว นะครับ เริ่มสร้างรายได้ได้แล้ว ก็รบกวนพวกเราช่วยกดไลค์กดแชร์หรือแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆให้ดูเป็นประโยชน์เล็กน้อยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ